เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ กลับมาอยู่ตอนที่ 3 ของเกม A Plague Tale Innocence นะครับผม หลังจากที่เราได้ฆ่า ใครสักคน นั่นแหละครับท่านผู้ชม ผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน โอเค หลังจากที่ฆ่าก็ได้เข้ามาในโบสถ์นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะไปต่อกันเลย มาฮิวโก้ตามมานี่ โอเคครับ ไปไหนต่อดี
Whoa.
ว้าว
Why are there candles?
The candles are
ทำไมมีเทียนล่ะ
to show that you're thinking of someone.
คือเทียนมีไว้ให้บอ
Oh.
กว่า
If you want to,
เรากำลังนึกถึง ใครคนหนึ่ง
burn yourself.
Thank you.
จุดได้นะ แต่ก็อย่า ไม่หิวตัวเองล่ะ เด็กน่าจะจุดเป็นเนาะงั้นเราก็ปล่อยฮิวโก้ไว้นู่นก่อน อ้าว เดินไม่ได้ สงสัยต้องอยู่กับฮิวโก้ครับ
Mommy and Daddy.
Watch over them.
โคตรเศร้าเลยครับ นึกถึงพ่อแม่นี่เอง โอเค มาฮิวโก้ไปกันต่อ ก็ว่าไม่ไปไม่ได้ skip นี่เองฮะ
It's funny, the sound here.
<laughs> ตลกจังเลย เสียงที่นี่
There's an echo.
มันมีเอ็กโคนะ
Hello!
Hello
Hugo, there might be people here.
ฮิวโก้อาจจะมีคนอยู่แถวนี้นะ โอ้ <laughs> ใช่เบาๆหน่อยฮิวโก้
Oh, a necklace.
โอ้สร้อยคอ
It's a rosary.
What's it for?
โรซารีนี่คืออะไรครับเนี่ย
Praying.
Can I use it to talk to Mommy and Daddy?
รูปประคำ เหรอ
We'll do it together.
โอเคครับ เหมือนฮิวโก้จะนึกถึงแม่มากนะฮะ ก็เลย <laughs> ว่าจะขอไอ้สร้อยเมื่อกี้ไว้คุยกับพ่อแม่ โอเค อันนี้ แม่มารีเหรอ
Forgive me for the evil I have just committed.
ลอง ให้อภัยฉัน ในสิ่งที่ฉันได้
I never...
Amicia,
ทำลงไปด้วย
you're really squeezing me.
Sorry.
โอเคครับ ป่ะ หลังจากที่น่าจะสารภาพบาปนะเมื่อกี้ ไม่น่าเป็นสารภาพรักบ้างเหรอ เดี๋ยว น่าจะ ผมเดาว่า น่าจะ ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกัน มีแอลกอฮอล์ โอเค ไว้คราฟของได้ น่าจะลงทางนี้ ผมเดาว่าทางนี้แหละ แต่มันจะไปยังไง
A barricade.
Why have they done that?
barricade
To stop someone from getting in or out.
ทำไมมันต้องทำด้วยล่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้คนออกหรือเข้านั่นเองฮิวโก้ แล้วว่าแต่ไปยังไงอะ ทางไหนวะ ฮิวโก้ช่วยพี่ด้วย พี่ต้อง <laughs> ไปทางไหนเนี่ย
Hey, look!
อ๋อ ทางนี้ครับ
There's a broken window on the ladder.
Could be our way out.
ใช่ไหม
Climb up.
โอเค เนี่ยจะเป็น
I hope it doesn't break like the other one.
ทางออก ปีนขึ้นไป
It won't, Hugo.
บอกว่าคงไม่แตกแบบ
Trust me.
อันเก่านะ ซึ่งไม่แตกครับ ถ้าแตกก็คือไปไม่ได้แล้ว อุ้ยซ่อน
Father, we need help.
หลวงพ่อ เราต้องการความช่วยเหลือ ออกไป มันอันตรายมาก
Please, it's Important! We should go
อ๋ออันนี้คือเราคุยกับเขาเหรอ <laughs> โอเคครับ เราจะต้องวิ่งไปทางนี้แหละ หลวงพ่อนี่น่าจะรู้อะไรที่เราไม่รู้เยอะเลย ครับเราต้องตามหาเขา
It has to be him. It has to.
Oh,
โอเค
they've broken everything.
โอ้
What's going on here?
ทุกอย่างนี้
Perhaps they're building bigger beds?
พังไปหมดเลย
I don't think that's it.
อาจจะสร้างเตียงขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวก่อนฮิวโก้ สร้างเตียงใหม่ขนเตียงออกก็ได้มั้ง ถูกไหม สร้างเตียงใหม่ <laughs> ต้องทำลายข้าวของอันเก่าเลยเหรอ เอ๊ะ อันนี้อะไรเนี่ย ฟาบริก โอเค ไม่มีอะไรแล้ว ไปดีกว่า โอ้ มีเสียงลมด้วยฮะ ว่าแต่เราต้องไปหาหลวงพ่อสินะ ตั้งแต่
I know that smell.
ผม รู้จักกลิ่นนี้นะ
Medicinal herbs. The monks must have put them in the water to purify themselves.
นั่น พระมักจะเอาสมุนไพร เนี่ยแหละไปแช่ในน้ำ
Mother used to do the same.
แม่เราก็เคยทำอย่างนี้นะ โอเคครับ ก็รูทของต่อไป ลงมาข้างล่างแล้ว เพราะแต่บาทหลวง หลวงพ่อ นั่นแหละ ต้องเรียกว่าอะไรไม่รู้อะ ผมขอเรียกหลวงพ่อแล้วกันนะฮะ บาทหลวง บาทหลวง บาทหลวงพ่อแล้วกัน โอเค นี่คืออย่างเนี่ย อ่านไม่ออก อ่านออกแหละ แต่ไม่รู้คืออะไรสรุปคืออะไรเนี่ย
Flowers. They're so pretty.
คุยกับใคร โอ้ ดอกไม้ สวยจังเลย หมายถึงว่าน่ารักจังเลย
They're carnations. We had some in my herbarium,
อันนี้มันคือดอกคาร์เนชั่นนะครับ
but those ones are prettier.
Hugo, we have to keep moving.
ไออัน เก่าเนี่ยสวยกว่านะ
Wait, come here.
What?
ฮิวโก้เราต้องไปนะแต่
It will protect you
ว่า
and is pretty.
นี่
Oh.
ดอกนี้จะช่วยปกป้อง
All right.
พี่
Now we can go.
รู้ไหมพี่
Hugo.
ขอบใจมากฮิวโก้
You're welcome.
ยินดีงับ โอเค แล้วยังไงตอนนี้ อันนี้คือ อ๋อ ไอเทม เอามาให้หมดอะตอนนี้ <laughs> เพราะว่า เผื่อจะได้ craft ได้เลย แต่มันต้องมีเวิร์กช็อปนี่หว่า ไม่งั้นก็ craft ไม่ได้ มีไอเทมอะไรให้เก็บไหม โอ้ ดี เก็บให้หมด มาต่อ ฮัลโหล หลวงพ่อ อ้าว ไม่ใช่ประตูนี้ ฮัลโหลครับ ไม่ใช่ประตูนี้ อ้าว อยู่นี่ ทำไมมองไม่เห็น หลวงพ่อดูไม่แก่เลย
Father.
หลวงพ่อ บัตรหลวงพ่อ เธออีกแล้วเหรอ
I told you
Moment.
ฉันบอกให้ออกไปไง
no idea.
เธอไม่รู้หรอก
While you still can.
ออกไปในขณะที่ออกไปได้ จะต้องมีคนช่วยเรานะ อย่างน้อยก็ทำเพื่อเขาหน่อยเถอะ น่าจะรู้จักหรือเปล่า เพราะว่า น่าจะรู้จัก มั้งครับ
Father de Rune, coat of arms.
We are his children. We are looking for
เราคือลูกของเขา
the doctor.
เรากำลังหาหมอโรเลนเทีย สอยู่
Do you know him?
รู้จักเขา ไหม
Yes, I know him.
รู้จักนะ
And I know he used to look after your family.
แล้วก็รู้ได้ว่าเขาเคยดูแลครอบครัวเธอมาก่อน
Spoke of you.
I am Father Thomas.
ฉันพ่อ
Your presence here is
หลวงพ่อโทมัส นะ
not a good sign.
ก็การปรากฏตัวของเธอเนี่ยไม่ใช่เป็น
The Inquisition. Came.
นี่เป็นหมายที่เท่าไหร่นัก โอเค
I can imagine. But what is happening here is far worse.
จริงๆสิ่งที่เกิดขึ้น
You must leave immediately,
ในขณะนี้มัน โคตรแย่
or you will die.
หนีไปเดี๋ยวนี้นะไม่งั้นเดี๋ยวตายหรอก
The villagers wanted to kill us.
แต่ว่าชาวบ้านเนี่ยอยากจะฆ่าพวกเรานะ
Mother.
พวกนั้นกำลังเป็นบ้าน่ะ
Yes,
โรเนเทียส
yes.
โรเนเทียส
No, I cannot leave the church,
ไม่ แต่
but
ฉันก็ทิ้งโบสถ์ไปไม่ได้นะ
exit
แต่มีทางออกนี่
through the crypt of the Three Saints.
โดยผ่านทาง Crypt of the Three Saints ทางน่าจะใช้ได้
It may not be too late.
งั้นเดี๋ยวฉัน
I shall try to perform the path to Laurentius'
ควรจะลอง พาเธอไปทาง Laurentius Farm ดู หลังจากนั้นก็
After that,
ขอให้พระเจ้าคุ้มครองเธอนะ
God watch over you.
โอเค ก็
All seems calm for the moment.
ตอนนี้ดูสงบลง อยู่โอเคเข้ามาเลย เอ้ยหลวงพ่อแบบ เจ็บขาปะครับ เห็นขากระเพก
Above all, be sure to stay in the light.
เออ กฎที่โคตรจะสำคัญนะ
Father, why are there crosses on the village doors?
ให้อยู่ ตามแสงไฟโอ เค
Is it really the plague?
อันนี้คือโรคระบาดจริงนะมันเนี่ย
It started with bites during the night.
เกิดขึ้นจากการกัด
Then
ในช่วงกลางคืน
the sickness spread.
แล้วก็แพร่ระบาด
First in families, then to everyone.
ตอนแรกก็ครอบครัวแล้วก็ไปทุกๆคน
Boils. People started dying.
มี ไข้ ตะตุ่มเห รอ
When we finally found out where it came from,
แล้วก็ทุกคนก็เริ่ม ตาย แล้วเมื่อเราพบว่ามันมาจากไหน
too late.
มันก็สายไปแล้ว โอ้ยหมอหลวงพ่ออยู่ทำไม
Where did it come from?
Nearly there.
มาจากไหนเนี่ยหลวงพ่อไอ้โรคเนี้ย เราใกล้แล้วล่ะ
And Brother Morel should be here. We are the last two remaining.
โมเรลน่าอยู่ตรงนี้เดี๋ยวแบบ เราน่าจะเป็นกลุ่มสุดท้าย เดี๋ยวแบบ ตุ่ม อะไรครับเนี่ย
Brother Morel,
โมเรลหลวงพี่ต้องเรียกว่าไงเนี่ยเขาเรียกว่าไงอยู่นี่ก่อนนะ
stay here.
อ้าวไม่เอาไฟไปด้วยเหรอครับ อยู่ๆก็ให้ถือใช้ผู้หญิงอย่างนี้มันไม่ดีเลยนะ พี่โมเรลอยู่แถวนี้ไหม น่าจะ ไม่อยู่หรือเปล่า โมเรล โมเรล พี่ไม่ใช่เขาเรียกว่าไงนะผมไม่รู้มันเรียกสรรพนามว่าอะไรอ่ะ แต่มันไม่ใช่พี่ชายอ่ะ
What is the matter?
เกิดอะไรขึ้นฮิวโก้เป็นอะไรหรือเปล่า หลวงพ่อ โอ้โอ อะไรวะ shit shit แล้วบอกให้อยู่เหนือแสงไฟครับเทียนดับหมดเลย ไม่นะไม่นะไม่ โอ้ เฮ้ยหนู หลวงพ่อมานี่เร็วโอ้ขาแก้เจ็บนี่หว่า เอาเลยเอาไฟมาเร็ว เร็วไฟอ่ะ โอ้ shit โอ้ shit หลวงพ่อ เวรกรรมทำไมแกไม่จุดมา2อัน จบเลยครับ ลาก่อนหลวงพ่อเดสมอลเล่เรียบร้อย ไปไงอะ โอ้ยชิตทำไมมันแท้โหดจังวะ
They're eating
เดี๋ยวโก้อยู่ใกล้พี่นะ
Eaten!
มันกินเขาพี่ทำไงดี ทำไมแม่งมีเยอะจังวะเนี่ยเออใช่
The light!
อยู่ทุกที่เลยว่ะ
They're scared of the light!
เอ้ยแต่มันกลัวไฟไม่เป็นไรครับก็แบบผม <laughs> โคตรกลัวมันแบบ บั๊กแล้วมาฆ่าผมมากเลย
It's a light!
We have to get back outside, Amicia.
นี่มันแบบ ฝันร้ายชัดๆโอ้โหเดี๋ยวไปขยับต่อไปฮิวโก้โอ้โหแต่แม่งแบบยัวเยียจริงฮะอ๋ออันนี้เนี่ยหมายถึง ไอคนที่เขากำลังตามหาเนี่ยเลย
Come up. I'll have to put the torch down.
โอเคครับเราต้อง
Calm down.
วาง
There's a torch up there.
ไอ้นี่โอเค
We still have light.
แล้วก็ไปฮิวโก้ไปก่อน
Find something.
โอเคเดี๋ยวเราค่อยเอาไฟอันไหนแบบอันใหม่ได้โอเคอันนี้แหละอ้าว โอ้ยหยิบดิไม่ใช่กระโดดอ้าวหยิบไม่ได้เหรอ ชิดถามจริง อ๋อ ถามจริง โอ้ยวิ่ง
I don't understand why there is fire. We need
โอเคโอ้โหตกใจหมดโอเค
wood will burn quickly. We have to hurry.
เราต้องรีบไปครับไม้มัน มอดได้ ชิด
Away!
ไปใกล้ๆเลยอีหนูเวนทำไมต้องตาแดงด้วยฮะ
All right.
ผมเกลียดตาแดงๆเฮ้ยไปโอเคอยู่ตรงนั้นไปก่อนนะ
So that's their plague.
อยู่ตรงนั้นไปก่อนอยู่ตรงนั้นไปก่อน อยู่ตรงนั้นไปก่อน
The priest must have a way out through the
ชิด ชิด อ้าวโอเคขึ้นได้ใช่ไหม ชิด
Amicia, the three statues.
The
ชิด
three saints.
ต้น
The exit the father spoke of. We have to find another way.
เดี๋ยวก่อน ผมต้องไปยังไงอะเดี๋ยวก่อนนะ มันฆ่าหนูไม่ได้เหรอ เดี๋ยวก่อนนะมีไม้แถวนี้ไหมอ่ะมันจะไม่มี ผมทำยังไงได้ เดี๋ยวก่อนนะไม่มีไม้ ทำยังไงดี เฮ้ยชิดอย่า <laughs> ยิงทิ้งได้ไหมเนี่ยไหนลองดูดีกว่า อ้าว เฮ้ยอะไรเนี่ย แล้วผมหาไม้จากไหนได้เดี๋ยวก่อนน่าจะตรงนี้น่าจะไม่มา ไม้ไม่มีเลยน่าจะมีอะไรให้ยิงหรือเปล่าผมเดา เดี๋ยวก่อนนะ
20 minutes later.
เอ้ยไอ้นี่คืออะไรเนี่ย อ๋ออย่าขอไปกด space แป๊บนึงขอสเก็ต space แป๊บนึงดิ
I'll give you a hand.
โอเค
Yes.
ไป โอ้ไอเวนก็นึกว่าจะมาที่ไหนได้ไม่กล้าไปเลยเนี่ยโอ้ shit what is this โอเคมีเอ้ยอันนี้อะไรอะไม้ไม่ใช่ไม้หิน แล้วต้องทำยังไงเดี๋ยวก่อนมันต้อง อ๋อนี่ไง
I should be able to knock it down.
อึ๊บโก ตุ่ม
They've eaten them all.
โอ้ยไม่น่ากด F ที่หลังเลยพึ่ง
Can't do anything for them now.
ตอนนี้เราคงทำอะไรไม่ได้ฮะ
No.
โคตรแย่เลยพี่ พี่รู้นะมาเหอะ แล้วอย่าพึ่ง อย่าพึ่ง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  <laughs> อย่าพึ่ง ยูโก้
Come on, get up there.
ขึ้นไปเลย
All right.
ไปเลย โอเคอ๋อก็คือขึ้นไปด้วยกันโอเคครับอย่าแตกนะบันได อย่าหักนะบันไดไม่ใช่แตกบันไดแตกบ้าอะไรเนี่ย โอเคแล้วเฮ้ยชั้นนี้มันมีหนูป่ะเนี่ย ไม่มีนะ อย่ามีเลย โอเค อันนี้ ยิง แค่เดียวเหรอ
We'll pass at the same time.
โอเคเดี๋ยวเราไปแบบจังหวะเดียวกับที่มันแกว่งมาลงมาเร็ว yes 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 มาเร็วฮิวโก้ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งจังหวะนี้ โอ้ ย
Too much noise.
วู้
Too much noise.
Hugo,
ขึ้นมาเลยโอเค
down.
มันเสียงดังมากเลยพี่แต่ว่าใจเย็นก่อนนะ ฮิวโก้มันตอนนี้มันไม่น่าจะมีใครอยู่แถวนี้แล้วล่ะเอ้ยเวิร์กช็อปอันนี้เก็บของก่อนโอเค อัพสลิงได้ไหมอะไม่ได้อัพอะไร <laughs> อัพอะไรได้บ้างเนี่ยเฮ้ยอัพอันนี้ได้ pocket กระเป๋าโอเค อัพกระเป๋าก่อนเลย
Not bad. Not bad at all.
แจ่มมาก แล้วมันต้องไปทางไหนต่อนะ อ๋อทางนี้ครับ โอเคผมเห็นที่มือนี่ไม่ได้จริง
No rats.
ๆไม่มีหนูก็บ้าแล้วไม่น่าพูดเลย
I don't
เฮ้ย
matches. How can we? What are we going to do?
เฮ้ยอ๋อ อันนี้คือเนื้อใช่ไหมเดี๋ยวก่อนนะขอเก็บของก่อนได้ปะ โอเค แล้วเดี๋ยวผมหาทางออกก่อนทางนู้น โอ้เวรกรรม เวียงไป
That
ชีดไปสิ
is easy.
Are you sure?
Another ham should be enough.
อ๋อนี่ไงแฮมโอ้โอเคอันนี้มันคือแฮมเหรอเนี่ย อี วิ่งฮิวโก้วิ่งก่อนไปขอเก็บของก่อนสวยงาม ไปฮิวโก้ไปก่อน โอเคครับโอ้โหแม่ง <laughs> โคตรเหมือนซอมบี้แล้วซอมบี้หนู
The Three Saints!
นั่นไง Three Saint โอเคเปิด เรียบร้อยโอ้โหเจอศพตายอีกแล้วอันนี้คือหลวงพ่ออะไรครับเนี่ย แล้วก่อนนะ ขอเก็บของก่อน มีอะไรให้ ทำอะไรบ้างไหมปีนขึ้นไปเหรอ เชดอย่า อันนั้นอะไรอะฮะ อ๋อเดี๋ยวก่อนนะผมจะปีนขึ้นไปบนโต๊ะมันปีนได้ปะ อ๋อโอเคปีนได้ โอเคฮิวโก้ขึ้นไปก่อน ไป
We'll be safe if we go that way.
เราจะปลอดภัยถ้าเรามาบนนี้ หนูมันดีนะมันไม่ฉลาดเท่าไหร่โอ้ยชิต
Don't fall. Don't fall.
<laughs> อย่าล่วงนะใช่
Hold my hand tight.
โอเคเราไม่ล่วงหรอกแค่จับมือพี่แน่ๆแล้วพี่ต้องไปทางไหนต่อล่ะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ยอันนี้คือ อ๋อแฮมโอเคครับ นี่แฮม แล้วแฮมอีกอันหนึ่งอยู่ไหนอะ เฮ้ย ผมเดี๋ยวก่อนแฮม ไม่ต้องเหรอผมว่ามันน่าจะมาหานะ ถ้าแบบ แฮมแฮมแฮม เดี๋ยวก่อน มันไปได้จริงๆเหรอวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนทำไมผมไม่ เฮ้ยไม่มีแฮมจริงเหรอเนี่ย
That torch!
There's a hole in the grating.
อ๋อโอ้โถยมันอยู่ตรงนู้นจะต้องทำยังไงอะ กูอย่าล่วงอันนี้คือ ลงไปมันจะไม่มาใช่ไหมไอ้หนูเนี่ย คือผมโคตรแบบเฮ้ยเก็บก็ไม่ได้ เดี๋ยวก่อน cancel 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 ยังไงอะ เอิ่ม <laughs> โยนทิ้งก็ได้ ยังไงต่ออะเดี๋ยวก่อน โอเคมันผมลองลงดูเลยแล้วกัน เอ้าก็ลงได้นี่หว่า
Can you get the torch?
Yes.
เอ้ยไปเอาไฟให้หน่อยฮิวโก้เดี๋ยวพี่ยกให้ ไปเร็วฮิวโก้ <laughs> โคตรหนักเลยฮิวโก้เร็วเข้า
It's heavy. Hugo! Come on!
ไม่ให้ผู้หญิงแบกอะไรอย่างงี้โคตรเวรมากฮิวโก้ shit shit โอ้ shit shit
Are you alright?
Yes. Stay where you are.
โอเคตรงนั้นมันไม่เป็นไร
It's rotten.
โอเค
Amicia, how am I going to get back?
แล้ว หนูจะ กลับไปยังไงอะพี่
We'll find a way, don't worry. As long as you have the torch, you'll be safe.
ไม่ เป็นไร ถ้ามี
What about you?
ไฟเนี่ยปลอดภัยแน่นอนไม่เป็นไรแล้วพี่ ล่ะ
We move together.
เราไปด้วยกัน โอเคไหม
That way, the light coming through the grating will protect me too.
โอเคแสงที่
Ready?
Ready.
รอดมาจะ ทำให้พี่ปลอดภัยมา
Here we go then. Slowly.
เดี๋ยว คานเดี๋ยวคานก็ได้ครับดีมากฮิวโก้ <laughs> โอ้โห อย่านะโว้ย อย่าเว้ย
There's a hole. Do you want the torch?
ดูสิ มันมีผีไม่ใช่ผีมันมีหลุม
Yes, there are too many rats on my side.
โอเคแล้วยังไงต่ออ่ะ
Where can I get through?
แล้วหนูจะไปยังไงอะ หลุมหลังนาย
That's the only way I can see.
ไงฮิวโก้
Go through there and I'll meet you on the other side.
โอเค โอเคเดี๋ยวไปเจออีกด้านหนึ่ง
Are you sure?
นะ
Just stop if you see rats.
I'll be with you very quickly.
หยุดมาเจอหนูเท่านั้นแหละแล้วเดี๋ยวพี่จะไปหาโอเคมาดูเลยว่าพี่ โอเคได้เลยไม่มีปัญหาแต่ว่ามันเหมือนมีของให้เก็บหรือเปล่านะเมื่อกี้ ในเมื่อไม่ <laughs> มันมีไฟขอเอาไปดูของแป๊บหนึ่ง มีอะไรให้เก็บเฮ้ยชิดชิดชิดอะไรเนี่ย มีของให้เก็บไหมเอ้ยชิด อ้าวตายอย่างนี้เลยเหรอ เอาไป <laughs> ขอว่าเอาของหน่อยครับ โอเคช่างมันได้แค่นี้แหละ Go away rat เอ้ยนี่ไงของอีกอันนึง <laughs> อยู่ตรงศพโอ้โห เหยียบศพเลยครับขอโทษครับ ไปโอ้ยตกใจหมด โอเคปีนปีนปีนโอเคสวย ฮิวโก้รอก่อนนะ ต้องรีบๆแล้วเพราะหาของนาน ชีตฮิวโก้มาเร็วเข้าฮิวโก้อีเอมนิเซีย <laughs> ฮิวโก้ไหนเกิดอะไรขึ้นอ้าว แล้วฮิวโก้อยู่ไหนแล้วล่ะ แล้วผมต้องไปยังไง เออนี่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 โอเค ครับจุดไฟโอเค แต่ต้องรีบไปว่ะ โอเคไปจุดนี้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  อีจุดสวย พี่เอมิเซียข้างบนนี้
You all right?
ฮิวโก้โอเคไหม
Did they bite you?
คือมันมีหนู โดนกัดไหมไม่โอเคเจอบันไดครับ
I'll open
แต่ว่าข้างล่างมีหนู
We're going to get you down from there.
โอเคป่ะเดี๋ยวพี่จะเอาหนูลงมาจากข้างบนนะเดี๋ยวก่อน
Calm down, Amicia.
โอเคต
Fine, you're fine.
อนนี้ครับกำลังโอเค น่าจะต้อง
Stay focused.
โอเคโฟกัสไว้เอมิเซีย น่าจะอันนี้ก่อนเลยครับ โปะ ตรง เดี๋ยวก่อนนะแล้วก็จุดไฟอ้าว ที่ <laughs> หยิบมาหายไปไหนโอเคเอาใหม่ไม่เป็นไร จุดไฟ โอเค ถอยไปไอ้หนูบ้าอย่าเพิ่งหมดนะ
Quickly! I won't be able to keep them back long enough.
โอ้ยชิต โอเคสวย นี่พี่หนูมีอะไรให้ลำหนึ่งนะ แล้วไหนอะ โอ้ชิต
Perfect. Thank you.
สวยแล้วแป๊บหนึ่งนะเอาไม้จากไหนเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ เชดแล้วถ้าไม้หมดแล้วจะไปเอายังไงล่ะเนี่ย อ๋อนี่ไงโอ้โห ยิงบนนี้ก่อนเลยครับ โอ้สวยงามโอเคเดินได้แล้วเอาไม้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  มาเดี๋ยวพี่ไปช่วยเองฮิวโก้รอแป๊บนึงนะ ว่าแต่อ๋ออยู่ตรงนู้นโอเคไป ทูรัน อย่ามาเจ้าหนูบ้า ขอเก็บของก่อนสวยงาม ได้ฟาบริกครับโอเคจุดไฟ จุดดี
You can come down now.
โอเคมาพี่เตรียมของก่อนนะ มาลงมาเลยมันอยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่โอเคฮิวโก้มานี่มา
Sorry, I shouldn't have left you alone.
สวย
It's too risky.
พี่ขอโทษ
That's all right.
พี่ไม่น่าทิ้งไว้ให้อยู่คนเดียวเลยไปไม่เป็นไรมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละ เอมิเซีย จะให้มาด้วยกันตอนนั้นก็คือออกไม่ได้ไง โอเคครับ ไป ดับไฟก็ได้นะดับไปก่อนโอเค โอ้ยแม่งแบบ <laughs> เหลือแต่กระดูกจริงครับ ภาพแบบโอเคไปเลยหนูเวนออกไป โอเคมอดไหม้ไปซะ โอเคครับรอดแล้ว เฮ้ยไอ้นี่มันคือมันติดบั๊กใช่ไหมแล้วก่อน ไม่ได้ เราจะไม่ให้มันมากัดนะ <laughs> หนูมันบั๊กใช่ไหม เอาตายไปซะเวนเอ้ยนี่เปิดประตูอื้อ โอเคไปฮิวโก้ <laughs> ทำไมตัวละครมันน่านิ่งจัง The Crypt
Thank you.
The Crypt คือ อะไร
Get out of here now.
รูปปั้นโอเคสุดยอดเลย
Far, far away.
ไป far far away เราออกไปจากที่นี้แล้วแต่ว่าก่อนออกไปขอครับของก่อนนะ มีของอะไรให้ craft ไหม เฮ้ย ไม่ได้ว่ะ มันขาดไอเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะ tools เหรอ material ไม่พอ โอเคไม่เป็นไรแล้วมันต้องไปทางไหนต่อนะทางนี้เหรอ น่าจะทางนี้มากกว่านะพอมันพูดถึงทางนี้แล้วไปยังไงนี้ ไปยังไงนี้ Hello อ๋อนี่ไง space bar
Go on, climb up.
Right.
ไปข้ามไปครับพี่ โอ้เชดหนูก็ยังมีอยู่ข้างล่างอยู่เลย
What's that on the ground?
อะไรนะอยู่พื้นมันคืออะไรครับเนี่ยต้นไม้เห รอ
We've managed to get this far.
โอเค
We'll be fine. Just stay close.
เรามาได้ไกลขนาดนี้แล้วเรา ไปได้อยู่แล้วไม่เป็นไรฮิวโก้ไม่ตายหรอก
Happening
ไอสิ่งที่อยู่บนกำแพงคืออะไรผมเดาว่าน่าจะเป็น เชดตอนแรกผมคิดว่าต้นไม้ดูไปดูมานี่ไม่น่าใช่แล้วครับ เชดมันคืออีอย่างบนี่ไปเลย
They did that.
You think so?
Yes.
น่าจะหมายถึงว่า <laughs> เราอยู่ในรังหนูครับ
They're going to be even more angry?
ซึ่ง น่าจะหมายถึงว่ามันจะมีเยอะขึ้นนะแต่ผมต้องไปทางไหนอะอ๋อโอเค นี่เลยโอเคทางนู้น จุดไฟโอเค อีนี่คือรังหนูจริงๆป่ะเนี่ย อีโอ้โห
Amicia,
รังหนูจริงป่ะเนี่ย คือถ้าเป็นอย่างนี้จริงนี่แบบ
you must
อีแม่งโคตรน่ากลัว
It's burning my throat.
มันใหญ่อย่างมากมันเหมือนผมรู้สึกมันเหมือนรังแมงมุมเลยหรือว่าเพราะเกมมันทำให้เป็นอย่างนั้นวะ ไม้มีไม้อีกไหม
Light! We're there!
ทางนู้น
We're there, Hugo!
โอเคเราต้องวิ่งเหรอ ได้เอาอย่างนั้นก็ ไปลองดู ฮิวโก้ run run ฮิวโก้ run run เอ้ยเอ้ย shit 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 อู้ โอเค โอ้โหรอดมาได้
We did it.
ลังหนูเวน
We did it.
เราทำได้แล้ว
We did it.
เราทำได้แล้ว เราทำได้แล้ว ฮูโก้มาให้พี่กอดหน่อยเร็ว
Amicia, I want to see Mommy.
พี่ หนูอยากจะเจอแม่ พี่รู้พี่ก็อยากเจอแม่แต่ตอนนี้แม่พี่ไปทำงานอยู่กลับมาประมาณ
Dad.
5:30
Hugo.
ฮิวโก้
I want
พี่อยู่ข้างๆแล้ว
back.
หนูอยากให้แม่กลับมา เดี๋ยวแม่ก็กลับมาแล้วฮิวโก้ 5:30 <coughs> มากอดกับพี่ก่อน ไม่เป็นไรฮิวโก้ โอเคครับตอนนี้เรามาถึง chapter ที่4แล้วนะครับกับชื่อตอนที่ชื่อว่าลูกศิษย์นะครับ โอเค
Amicia, so we'll never be able to go back home?
เอมิเซีย คือตอนนี้เราจะไม่สามารถกลับบ้านได้แล้วใช่ ไหม
It's too dangerous.
<laughs> ไม่ได้มันอันตรายเกิน
Are the rats there too?
ไป
Maybe.
หนูอยู่ที่นั่นด้วยไหม อาจจะ
I don't know, Hugo.
คือพี่ไม่รู้นะฮิวโก้ ผมกลัว
They'll find us when it gets dark.
คือมันจะหาเราเจอตอนที่แบบ
Be safe Come on.
ตอนกลางคืน โอเคเดี๋ยวเราไปหาหมอโรเลนเทียสกันโอเคครับมาเดี๋ยวผมขอจบคลิปที่3ไว้ตรงนี้ก่อนนะครับผมเราจะได้เป็น chapter ไปนะ โอเคครับก็ขอบคุณนะครับที่ดูมาจนจบนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนะครับก็ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับผม ถ้าหาก ไม่อยากพลาดคอนเทนต์ใหม่ๆคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับก็กด Subscribe ได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมเปิดกระดิ่งด้วยนะครับก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะตั้งใจทำคลิปต่อๆไปตั้งใจจะพัฒนาช่องให้มันดีขึ้นมากกว่าเดิมนะครับก็ขอบคุณทุกกำลังใจมากๆนะครับสำหรับตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนดีกว่านะครับผมเดี๋ยวเรามาต่อกันใหม่ในตอนหน้านะครับโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ